สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่สนามพีระนะครับ มาตรวจสอบมา shakedown รถของเรานะครับ เพราะว่ารถเพิ่ง rebuild หมดเลยนะครับ ทั้งเกียร์ทั้งทุกอย่างเลยนะครับ แกะแล้วก็ rebuild มาหมด วันนี้ก็มามา test มา shakedown ว่าอุณหภูมิรถโอเคไหมทุกอย่างวิ่งโอเคไหมครับ ก็สรุปทั้งสองคันวิ่งดีครับ วันนี้เราวิ่งไป short run นะครับ ก็จะวิ่งไปประมาณ ห้า รอบ แล้วก็มีวิ่งยาวด้วยนะครับ วิ่งประมาณ สิบห้า รอบ ก็ทุกอย่างโอเค อุณหภูมิดี รถวิ่งดีนะครับ ผมก็ดีใจมากเลยที่ได้มาขับ สอง คันนี้อีกครั้งนะครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากสำหรับปีนี้นะครับ หวังว่า <coughs> เราจะได้คว้าแชมป์อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมก็จะพยายามให้เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ฝากเชียร์คันสีเหลืองเบอร์หนึ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ